นับว่าเป็นวันของคาริมเบนเซม่าจริงๆหลังจากยิงไป 3 ประตูให้กับเรอัลมาดริดบุกมาตบเชลซีด้วยสกอร์ 3-1 ในยกแรกของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนับเป็นสกอร์ที่เชื่อว่าใครหลายคนก็คงไม่คาดคิดเหมือนกันแต่ทว่าในโลกของฟุตบอลมันล้วนเป็นไปได้เสมอเอาเป็นว่าเกมคู่นี้มีเป็นอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นบ้างเราไปติดตามกันได้กับขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่าเล่าหลังเกมกันครับหากเราจะวัดดีกรีความร้อนแรงว่ากองหน้าคนไหนที่กำลังฮอตประหลอดแตกมากสุดณเวลานี้ขอยกมือสนับสนุนให้กับคาริมเบนเซม่าหัวหอกทีมชาติฝรั่งเศสเลยแหละครับเพราะว่าชั่วโมงนี้แค่บังคับทิศทางบอลให้ตรงพี่แกก็เตรียมใส่สกอร์ให้กับเรอัลมาดริดได้เลยที่สำคัญนะครับพี่แกไม่ใช่แค่นักเตะรอเข้าทำเท่านั้นแต่พี่แกยังไล่วิ่งบีบกดดันคู่แข่งอยู่เสมอด้วยรอบ 16 ทีมสุดท้ายก่อนหน้านี้คาริมเบนเซม่าเพิ่งเป็นฮีโร่ซัดแฮตทริกให้กับราชาชุดขาวยิงแซงเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงมา 3-1 พาทีมผ่านเข้ารอบซึ่งก่อนหน้านี้แฟนๆมาดริดก็แอบหวั่นใจเนื่องจากพี่เบนซ์มีอาการบาดเจ็บและในวันที่ไม่มีเขาอยู่ในทีมนะครับผมมาดริดก็แพ้คาบ้านให้กับบาร์ซ่ามาแล้ว0-4 แต่หายนะก็กลับมาทันและเพิ่งเหมาคนเดียว2ตุงในเกมลีกที่บุกชนะเซลตาบิโกไป2-1ล่าสุดความร้อนแรงของเบนเซม่ายังคงลุกโชนเป็นเปลวเพลิงเพราะสร้างผลงานอันสุดยอดกล้วยทอด2ถุงด้วยการโขก2ตัวให้กับมาดริดขึ้นนำเชลซีใช้เวลาห่างกันเพียง3นาทีประตูแรก21ประตู2นาที24ซึ่งลูกโหม่งไม่ธรรมดานะครับจะบอกให้ลูกแรกทำชิงกับวินิซิอุสกลับมาเปิดให้พี่เบนซ์โหม่งย้อยๆบริเวณจุดโทษเข้าไปส่วนประตูที่2กระโดดโหม่งย้อนศรแบบคมกริบเท่านั้นยังไม่พอครับจากจังหวะที่ไม่มีอะไรนักเตะมาดริดมาเคลียร์บอลทิ้งมาทางฝั่งเชลซีแต่ทว่าเบนเซม่าโชว์เห็นความขยันหลังจากวิ่ง pressing คนเดียวไปไล่กดดันเอดูอาร์เมนดี้ในทวารเชลซีที่ออกมานอกกรอบเขตโทษสุดท้ายกระจายบอลพลาดแบบดื้อๆก่อนเบนเซม่าจะวิ่งไปปั๊มบอลจากอันโตนิโอโรดิเกอร์มาได้และยิงเข้าไปแบบโคตรง่ายนี่ก็กลายเป็นว่าคาริมเบนเซม่าซัดแฮตทริก2นัดติดต่อกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกส่งผลในตอนนี้นะครับเบนเซม่ายิงไปแล้ว11ประตูจาก8เกมบนสังเวียนบิ๊กเอียปีนี้รวมไปทั้งสิ้น37ประตูรวมทุกรายการจากการลงสนามเพียง36นัดเฉลี่ยแล้ว1นัดมี1ตุงทำให้เห็นว่าตอนนี้เรอัลมาดริดขาดใครไปก็ขาดได้ครับแต่ขาดเบนเซม่าไม่ได้จริงๆส่วนคิงไคฉายานี้ก็ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับเพราะว่าไคฮาแวร์ตมักทำประตูสำคัญให้กับเชลซีได้อยู่เสมอโดยเฉพาะแมตช์ชี้เป็นชี้ตายครับอย่างเช่นการซัดประตูชัยที่พาเชลซีคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและสโมสรโลกเวลาไหนที่ทีมต้องการประตูดาวเตะทีมชาติเยอรมันผู้นี้มักจะจัดให้และในเกมที่เจอมาดริดที่ความผิดหวังเริ่มถาโถมครับเชลซีตกเป็นฝ่ายตามหลัง 0-2 ตั้งแต่นาที 24 อย่างไรก็ตามคนที่ปลุกความหวังของทีมและแฟนบอลให้กลับมาเปล่งประกายอีกครั้งก็เป็นไคฮาแวร์ตนี่แหละครับหลังใช้ลูกโขกเล่นงานบ้างผ่านมือติโบกูตัวเข้าประตูไปไล่ตีไข่แตกมา1-2 ซึ่งต้องยอมรับว่าประตูนี้สำคัญมากครับเพราะมันทำบรรยากาศในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ตอนนั้นกลับมาคึกคักอีกครั้งแม้สุดท้ายจะแพ้ไป1-3 แต่สกอร์ของเขามันทำให้การแข่งขันของเชลซีกับเรอัลมาดริดไม่ขาดจนเกินไปกับการต้องบุกไปเยือนถิ่นซานติอาโกเบอร์นาเบวในเกมที่ 2 จากผลงานของไคฮาแวร์ตก็ไม่แปลกใจครับว่าทำไมโทมัสทูเคิลถึงเลือกเขาเป็นกองหน้าตัวหลักส่วนแวร์เนอร์กับลูกากูต้องนั่งเป็นสำรองก็เพราะเรื่องความมั่นใจในการทำประตูนี่แหละครับตอนนี้ไคฮาแวร์ตซัดไปแล้ว12 ลูกรวมทุกรายการมากกว่าใครเพื่อนในทัพเชลซี ซึ่งก่อนหน้านี้หลาย ๆ ทีมนะครับผมก็โดนเอฟเฟกต์หลังจากเสร็จสิ้นโปรแกรมฟีฟ่าเดย์แต่กับเชลซีก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่แสดงอาการให้เห็นแบบชัดมากเนื่องด้วยขุนพลทัพสิงห์บลูส่วนใหญ่นะครับมีชื่อไปรับใช้ชาติกันทั้งนั้นซึ่งมันอาจส่งผลไม่มากก็น้อยในเรื่องของพละกำลังและความฟิตในเกมนี้ผลงานของสิงห์บลูก่อนจะพักเบรกเกมทีมชาตินะครับพวกเขาตบมา 6 นัดรวดเสียแค่ 4 ประตูเท่านั้นแต่ทว่าหลังกลับมาจากฟีฟ่าเดย์ฟอร์มการเล่นก็ดูเปลี่ยนไปโดยเฉพาะเกมรับของพวกเขานะครับเพราะว่าเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ดันทะลึ่งแพ้คาบ้านให้กับเบรนท์ฟอร์ดแบบเละเทะ 1-4 นี่เป็นการพ่ายที่แสตมฟอร์ดบริดจ์ครั้งแรกในรอบ 10 เกมและหลังจากพลาดท่าพ่ายกับเบรนท์ฟอร์ดทางเชลซีก็มาพ่ายคาบ้านต่อเรอัลมาดริดต่อเนื่องนับเป็นการแพ้ 2 นัดติดต่อกันครั้งแรกของสโมสรในปีนี้ที่สำคัญนะครับมันเป็นการเสียถึง 7 ประตูในเวลาแค่ 2 เกมบนสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ยิ่งความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากเอดูอาร์เมนดี้ผู้รักษาประตูมือหนึ่งแทบเป็นอะไรที่ไม่ค่อยได้เห็นมากจริงๆในยุคของทูเคิลครับและอีกสิ่งที่เห็นได้ชัดมากสุดในเกมนี้นั่นคือความเฉียบคมจริงๆแล้วเชลซีมีโอกาสเข้าทำเยอะมากโดยเฉพาะครึ่งหลังมากกว่า 10 รอบด้วยซ้ำแต่กลายเป็นว่าหลังจากไคฮาแวร์ตยิงตีตื้นขึ้นมาแล้วเชลซีไม่สามารถเป็นโอกาสที่มีให้มันเป็นสกอร์ได้อีกเลยจะมีไกลเคียงสุดก็คงเป็นจังหวะขวิดๆหนึ่งๆของโรเมลูลูกากูซึ่งช็อตนี้ต้องเคกบาลให้รู้ตัวเสียบ้างเพราะว่าบอลเป็นใจโด่งมาเข้าทางแต่ทว่าพี่ตู้ดันโมงเฉือนๆเฉียดเสาออกไปอย่างน่าเจ็บใจไม่แปลกใจว่าทำไมช่วงนี้โดน drop เป็นสำรองซึ่งมันผิดกับเรอัลมาดริดที่มีโอกาสยิงตรงกรอบ6ครั้งแต่สามารถเปลี่ยนไปถึง3ประตูและมันเป็น3ประตูจากฝีเท้าของเบนเซม่าและหนึ่งในนั้นนะครับคือการประสานงานร่วมกับวินิซิอุสจูเนียร์คู่ขาในแนวรุกซึ่งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นนี้ทั้ง2คนจ่ายการทำประตูไปแล้วทั้งสิ้น5ลูกความเฉียบคมนี่แหละครับเป็นอีกสิ่งหนึ่งสำคัญสำหรับการตัดสินผลนัดนี้ซึ่งจากผลการแข่งขันนัดแรกที่เกิดขึ้นก็ต้องบอกเลยว่าทุกอย่างเข้าทางเรอัลมาดริดมากๆเพราะจริงๆแล้วการบุกมายิงถึง3ประตูที่บ้านของเชลซีทำให้กลุ่มความได้เปรียบไว้มหาศาลมากต่อให้ไม่มีกฎ away goal มาเกี่ยวข้องแต่การกลับไปเล่นที่เบอร์นาบิวเรื่องบรรยากาศเสียงเชียร์ความผ่อนคลายย่อมมีมากกว่าอยู่แล้วส่วนทางเชลซีถึงแม้พวกเขาจะเคยปราบราชาชุดขาวมาได้ในศึก UCL รอบรองเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาด้วยการเปิดบ้านชนะไป 2-0 และบุกไปยันเสมอ 1-1 แต่ทว่าราชันเวอร์ชันนี้ไม่เหมือนเก่าอีกแล้วครับเพราะต้องบุกไปยิงมาดริดด้วยสกอร์ห่าง2ลูกเป็นอย่างน้อยเพื่อเอาสกอร์กลับมาเท่ากันแต่ก็อย่างที่บอกครับเรอัลมาดริดกุมความได้เปรียบไว้มหาศาลมากโดยเฉพาะผลงานในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ8ทีมสุดท้ายเนื่องจาก36 ครั้งก่อนหน้านี้ทางราชาชุดขาวตกรอบ 6 ครั้งเท่านั้นนั่นก็หมายความว่าหากยึดสถิตินี้นะครับผลการแข่งขันที่มาดริดบุกไปตบเชลซี 3-1 ก็มีโอกาสเหลือเกินที่ราชาชุดขาวจะผ่านเข้ารอบรองแต่อย่างไรก็ตามนะครับฟุตบอลแม่งลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในอะไรก็เกิดขึ้นได้แม้ไม่มีปาปริก้ายังมีอีก90 นาทีให้ลงเล่นเดี๋ยวไปรอดูกันว่าจะมีอะไรพลิกโผล่ได้หรือไม่ในเกมหน้าครับ